สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ดรโรจน์ชื่อขัตติยาภรณ์ อมรานนท์ค่ะ ชื่อเล่นหนูนา รหัส พระอริยะหกหกศูนย์สามหนึ่งหนึ่งเจ็ด เข้าห้องฝึกวันที่สิบมกราคมสองห้าหกหกคุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูติ๋วค่ะ สมนึกเมนจาทีแนะนำเข้ามาค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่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 รู้เรื่องในการปฏิบัติเลยค่ะ เพราะไม่เคยปฏิบัติที่ไหนมาก่อน ก็ทำทุกอย่างตามที่คุณครูแนะนำค่ะ การปฏิบัติของหนูก็ไม่มีอะไรมาก ตื่นเช้ามาก็ถวายบุญให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม สวดมนต์ แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ จับภาพพระ จับภาพหลวงพ่อฤๅษีลิงดำค่ะ เน้นจับภาพพระค่ะ ขอพระเมตตา ขอพระบารมี แล้วก็แผ่บุญ ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ การปฏิบัติก็มีจับภาพพระได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ มีลืมบ้าง แต่ก็ไม่ไม่ท้อนะคะ ก็มาวันที่สิบสี่มีนาที่ผ่านมา คุณครูบอกว่าจะส่งรายชื่อเข้าห้องจัดคิว ก็ตั้งใจทำแบบสุดๆนะคะ ครึ่งวันก็ได้เข้าพระโสดาบัน ก็มีแค่นี้ค่ะในการปฏิบัติของหนู สวัสดีค่ะ